สวัสดีครับช่วงเช้าหลังจากที่ กรีดหน้ายางแล้วก็ช่วงนี้มาหยอดนำ้กรดนะครับ หลังจากที่ทำการพักไปหลายวันนะครับฝนตก เพิ่งเปิดกรีดได้2 มีดฝนก็ตก แล้วก็หยุดได้เกือบ1 อาทิตย์นะครับฝนชอบตก ตอนกลางคืนเวลาที่เรามากรีดนะครับ ทำให้ลำต้นเปียกกรีดไม่ได้ ช่วงนี้ก็ ฝนก็ไม่มีแล้วนะครับ นี่มาหยอดนำ้กรดนะครับ เนี่ยเป็นมีดที่3นะครับเปิดกรีดได้3 มีด ครับอันนี้ ลูกแม่บ้านนะครับ หยอดนำ้กรด เป็นอีกสวนหนึ่งนะครับเพิ่งเปิดกรีดใหม่ ของปีนี้นะครับแต่เรากรีดมา 5-6 ปีแล้วครับ ดูรอยกรีดนะครับ ปีที่ผ่านมา มีดที่3นะครับตัวนี้ออกเยอะหน่อยนะครับน้ำยางกำลังออกดีนะครับอากาศเย็นๆ เอาคนหยอดนำ้กรดหยอดเร็วมาก ดูวิธีการหยอดนะครับกวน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  กวนให้ดี ไป ตัวนี้ออกเยอะครับ หยอดนำ้กรดแล้วก็กวนกวนนะครับ ลำต้นใหญ่สมบูรณ์มาก แต่ละต้นยางจะออกไม่เท่ากันนะครับ ออกมากออกน้อยไม่ เหมือนกันต้นเล็กต้นใหญ่นะแล้วก็ความสมบูรณ์ของลำต้นด้วยครับ ตัวนี้ก็ได้ครึ่ง ถ้วยนะครับ พื้นที่ประมาณ5 ไร่นะครับแปลงนี้ครับมี2แปลงนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้จบแค่นี้ก่อนเดี๋ยวไปช่วยหยอดนำ้กรดก่อนนะครับ ขอบคุณครับ